สวัสดีค่ะ เจอกับส้มอีกแล้วนะคะ Beauty by Orangina นะคะ แล้วก็นี่เลย Beetle the Yorkie สวัสดีค่ะ Beetle สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะจะมารีวิวตัวนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะคะ Xiaomi Petoneer NutriVision จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของปี 2020 เลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะแตกต่างจากรุ่นเดิมนะคะ ตรงที่เขามีกล้องเข้ามาเพิ่มนั่นเองนะคะ ให้เราสามารถที่จะดูน้องหมาน้องแมวของเราได้ตอนที่เขามากินข้าวนั่นเองค่ะ คือต้องบอกแบบนี้ก่อนเลยนะคะ คือจริงๆแล้วอ่ะก็ไม่ได้คิดที่จะซื้อเครื่องให้อาหารตัวนี้มานะคะ เพราะว่าปกติคือจะให้อาหารเช้าเย็นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าบังเอิญว่าบีเทิลเนี่ยเขาเป็นหมาที่มีโรคประจำตัวค่ะ แล้วก็ไปหาคุณหมอมานะคะ แล้วก็คุณหมอก็คือให้เปลี่ยนอาหารนะคะ ก็จากที่เคยกินก็ให้มาเป็นตัวนี้แทนก็จะเป็นสูตรที่ ช่วยเรื่องของหมาที่เป็นภูมิแพ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของเขานะคะ แล้วก็คุณหมอก็ให้ปรับ อาหารนะคะเป็น3มื้อคือเช้าเที่ยงเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราเลยมีปัญหาตรงที่ว่าเราลืมให้อาหารตอนเที่ยงของเขาอะค่ะ คือเช้าเย็นเราให้ด้วยความที่แบบเป็นรูทีนปกติเราจำได้แล้วไงแต่พออาหารเที่ยงปุ๊บเราชอบลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีแบบอาจจะไปข้างนอกด้วยอะไรด้วยอาจจะแบบไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องซื้อเครื่องนี้มาแล้วนะคะไหนๆก็ซื้อมาแล้วนะคะ ก็เลยเอามารีวิวทุกคนได้ดูกันค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ถ้าเราแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีตัวเครื่องแบบนี้มาให้เรานะคะ ก็ดีไซน์ถือว่าดีไซน์สวยมากๆตามสไตล์เสี่ยวมี่เขาเลยนะคะ ก็จะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มด้านบนนะคะ เอาไว้กดอย่างนี้แล้วก็เปิดเพื่อเติมอาหารเข้าไปในช่องนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะดึงออกมาได้ค่ะทุกคนเอาไว้ให้เราเอาไปทำความสะอาดนั่นเองนะคะพอเราล้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผึ่งลมให้แห้งนะคะ แล้วก็เอามาประกอบใส่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ปิดฝาตรงนี้นะคะ ตรงด้านนี้นะคะจะเป็นปุ่มที่ให้อาหารแบบแมนนวลนั่นเองนะคะ ซึ่งเราสามารถกดปุ่มนี้นะคะ เพื่อให้อาหารหรือว่าจะกดผ่านแอปก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวกล้องนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามันจะมีช่องตรงนี้อยู่นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นช่องที่เอาไว้ใส่ power bank ค่ะทุกคนนะคะ เขาก็จะมีสาย USB มาให้เรียบร้อยเลยนะคะค่ะ ก็ในกรณีที่ว่าปลั๊กไฟปกติที่เราใช้เสียบอยู่เนี่ยมันไม่สามารถที่จะจ่ายไฟเข้ามาได้หรือว่าไฟดับอะไรอย่างนี้นะคะ ตัวเครื่องนะคะก็จะใช้ไฟจาก power bank ที่เราใส่ไว้ในช่องนี้นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะในกล่องเนี่ยเขาก็จะมีตัวสาย USB มาให้พร้อมกับปลั๊กแบบนี้นะคะ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเอาหัวด้านนี้นะคะ มาต่อกับด้านล่างของตัวเครื่องนั่นเองนะคะ ตรงด้านล่างของตัวเครื่องนะคะ จะมีช่องให้เสียบอยู่นั่นเองนะคะ เราก็เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก่อนใช้ก็อย่าลืมเสียบปลั๊กก่อนนะคะ พอเสียบปลั๊กแล้วนะคะ ก็จะมีไฟสีแดงกระพริบตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เปิดฝาด้านบนออกได้เลยนะคะแล้วก็ใส่อาหารเข้าไปค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่อาหารสุนัขนะคะ หรืออาหารแมวก็ได้นะคะ ปริมาณความจุอยู่ที่ 3.7 ลิตรนะคะ หรือประมาณ 1-1.5 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นนะคะก็ปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาโหลดแอปที่ชื่อว่า Petoneer นะคะ ซึ่งก็จะมีใน App Store แล้วก็ Play Store นะคะ แล้วก็กดดาวน์โหลดให้เรียบร้อยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าของตัวแอป Petoneer นะคะ จะให้มัน send notification หรือเปล่าก็อันนี้ allow ไปเลยนะคะจากนั้นก็เลื่อนมานะคะ จนหน้าสุดท้ายนะคะ แล้วก็ get started หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราล็อกอินเข้าตัวแอปนั่นเองนะคะ ซึ่งสามารถที่จะใช้อีเมลก็ได้ หรือว่าจะเป็น Facebook หรือว่าเป็นWeChat ก็ได้เหมือนกันนะคะส้มก็เลือกเป็น Facebook แล้วกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะจะขึ้นที่หน้า My Gadget นะคะ จะมีเครื่องหมายบวกนะคะ ให้กดเครื่องหมายบวกได้เลยนะคะ แล้วก็เลือก Gadget นะคะ ซึ่งของเราเนี่ยใช้เป็นรุ่น Nutri Vision นั่นเองนะคะ ก็กดเข้าไปได้เลย จากนั้นก็คลิก next ค่ะ จากนั้นนะคะพอถึงหน้านี้นะคะเขาจะให้เรากดปุ่มสีขาวค้างเอาไว้นะคะ 5 วินาทีนะคะ จนกว่าไฟ LED เนี่ยมันจะมีการกระพริบอย่างช้าๆนั่นเองนะคะแล้วก็ไปกดที่ตัวเครื่องได้เลยค่ะ รอประมาณ 5 วินาทีนะคะ แล้วตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีสัญญาณไฟกระพริบนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราเห็นแล้วว่าตัวเครื่องมีไฟกระพริบนะคะเราก็กด next ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาที่หน้า joining Wi-Fi นะคะ ซึ่งถ้ามือถือเราใช้ Wi-Fi อยู่แล้วอะค่ะ มันจะขึ้น Wi-Fi ที่เรามีในเครื่องให้อัตโนมัติเลยนะคะ เราก็แค่ใส่ password เข้าไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะตัวแอปเนี่ยจะขึ้นตัว QR code มาให้เรานะคะ เราก็หันหน้าจอมือถือนะคะ เข้ากับตัวกล้องที่ตัวเครื่องนั่นเองนะคะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ จะได้ยินเสียงค่ะ พอเราได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้คลิก Heard the Tone ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะตัวระบบนะคะก็จะพยายาม search หา device ของเรานะคะ แล้วก็ทำการ binding device แล้วก็ register to server นั่นเองนะคะ ก็เพียงเท่านี้นะคะ การ sync แอปแล้วก็ตัวเครื่องก็จะเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเข้ามาที่ My Gadget นะคะ เราจะเห็นแล้วว่า Nutri Vision ของเราเนี่ยออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็กดเครื่องหมายบวกด้านมุมขวานะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือก planning อาหารของเราได้เลยนะคะ ว่าเราจะ plan อาหารของเรายังไงนะคะ เข้าไปที่ Change Feeding Plan นะคะ ด้านบนนะคะจะมีตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์เลยนะคะ แล้วเราก็มาเลือกตารางเวลาของอาหารที่จะให้น้องหมาเราได้เลยนะคะ โดยส้มก็จะกำหนดเป็น 6 โมงเช้านะคะ แล้วก็เวลาตอนเที่ยงนะคะเป็น1 portion นะคะ ซึ่งแต่ละ portion เนี่ยอยู่ที่ 10 กรัมนั่นเองค่ะ แล้วก็อีกเวลาหนึ่งนะคะก็จะเป็น เวลา 6 โมงเย็นนะคะ จำนวน2 portion นี่นะคะ เพียงเท่านี้เราก็ได้ feeding list เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำการ test ตัวระบบ speaker นะคะ แล้วก็ระบบ talk ของเขานั่นเองนะคะ ก็เข้ามาที่วิดีโอตรงนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะเห็นปุ่มสีเขียวด้านล่างตรงนี้นะคะ มุมนี้จะเป็น speaker นะคะ ตรงกลางจะเป็น talk นั่นเองนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น feed นะคะ ซึ่งเราจะมา test ตรงนี้เลยนะคะ talk นะคะ ก็คือให้เรากดค้างเอาไว้นะคะ แล้วมันจะเป็นสีฟ้าขึ้นมาให้เราพูดตอนช่วงนั้นได้เลยค่ะบีเทิลกินข้าว <laughs> เสียงหลอนไปอีกจะมาก็ไม่มานะคะตอนนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม speaker นะคะ นี่ก็จะได้ยินเสียงนะคะ ถ้าสมมติว่าหมาเห่าหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยด้วยความที่มือถือนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยอยู่ใกล้ๆกัน มันก็จะมีเสียงเอ็กโคแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อน แล้วก็ตัวกล้องนี่นะคะ เราสามารถที่จะปรับเป็น HD ก็ได้นะคะ กดตรงนี้นะคะ ก็จะมีให้เลือกนั่นเองนะคะ เป็น HD หรือ SD นะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะฟลิปจอนะคะ ให้มันเป็นแนวนอนก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าต้องการกดถ่ายรูปนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะวิดีโอก็ได้ นี่นะคะ แล้วก็ทางรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะ จะเข้าอยู่ในโฟโต้ตรงนี้นะคะ นี่ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 5:59 นาทีนะคะ เดี๋ยวจะมารอดูนะคะว่าเครื่องเนี่ยมันจะปล่อยอาหารออกมาตรงตามเวลาที่เราตั้งเอาไว้ตอน 6 โมงเย็นหรือเปล่านะคะ 6 โมงแล้ว น่าจะดีเลย์ไปนิดนึงนะคะ ยังไม่มามาแล้ว <laughs> มาแล้วค่ะ นี่นะคะก็ ดีเลย์ไปนิดนึงนะคะ หมดแล้ววิเทล และนั่นนะคะก็เป็นการรีวิวตัวเครื่องให้อาหารสัตว์เลี้ยงอัตโนมัติของเสี่ยวมี่นั่นเองนะคะ ที่ส้มซื้อมาจาก Shopee นะคะ ก็ราคาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะคะ ก็ลองไป search ดูได้นะคะ ก็มีหลายร้านที่เขาเอามาขายนะคะ สำหรับตัวเครื่องตัวนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าส่วนตัวส้มนาถือว่าโอเคมากๆ ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ต่อไปนี้ก็คือแบบไม่ต้องกังวลแล้วว่าจะลืมให้อาหารน้องหมาหรือเปล่านะคะ เครื่องนี้เนี่ยทำหน้าที่แทนเราไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถือว่าการใช้งานโอเคมากๆนะคะ กับราคา 2,000 กว่าบาทส้มว่าโอเคนะ ก็วันนี้นะคะก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูประมาณนี้นะคะ แล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ส้มด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการติดตามชมคลิปต่อๆไปของส้มนะคะ แล้วพบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย